คุณเคยไหมคะ ที่เพียงแค่เห็นการกระทำหรือได้ยินคำพูดของใครบางคน ก็เกิดคำตัดสินขึ้นในใจทันทีว่า คนนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ หรือพวกเขาคิดผิดอย่างสิ้นเชิง การตัดสินผู้อื่นเป็นสัญชาตญาณที่ฝังลึก แต่เมื่อเราปล่อยให้มันครอบงำเราจะสร้างกำแพงกั้นระหว่างเรากับคนอื่นทำให้เราพลาดโอกาสในการสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด การเป็นคนที่ให้เกียรติ และไม่ตัดสินความรู้สึกของคนอื่นมากกว่านี้ ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องยอมรับทุกอย่างที่ทุกคนทำนะคะ แต่มันคือการระงับการตัดสินไว้ชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้ความเห็นอกเห็นใจ และความอยากรู้ อยากเห็นเข้ามาทำหน้าที่แทน การตัดสินผู้อื่นอย่างรวดเร็ว มักมีรากฐานมาจากความไม่มั่นคง หรือความต้องการในการควบคุมภายในตัวของเราเอง คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก 8 เสียงในหัวที่เป็นกับดักทางความคิด ที่ทำให้เราเผลอตัดสินคนอื่นอย่างไม่เป็นธรรม สอนวิธีระบุเสียงเหล่านี้ และให้กลยุทธ์ที่เป็นรูปธรรม ในการเปลี่ยนจากการตัดสินไปสู่การสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งค่ะ 8 เสียงในหัวที่ทำให้คุณชอบตัดสินคนอื่น เสียงเหล่านี้คือความลำเอียงทางความคิด ที่ทำให้เราตีความการกระทำของผู้อื่น โดยอาศัยข้อมูลที่ไม่เพียงพอ หรือโดยใช้กฎเกณฑ์ของเราเองเป็นมาตรฐาน เสียงที่ 1 การสันนิษฐานแบบรู้แจ้ง หรือ mind reading หรือ assumption คำพูดหลัก เรารู้ว่าเขาตั้งใจทำให้เราโกรธ หรือเขาทำแบบนั้นเพราะเขาคิดว่าเขาฉลาดกว่าคนอื่น ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้ทำให้เราสรุปเจตนาหรือความคิดที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของผู้อื่น โดยไม่มีการตรวจสอบ เราเติมเต็มช่องว่างของข้อมูลด้วยข้อสันนิษฐานเชิงลบทันที ซึ่งมักจะมาจากความกังวล หรือประสบการณ์ในอดีตของเราเอง สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะเราตอบสนองต่อสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง กลยุทธ์การท้าทาย การเปลี่ยนเป็นคำถาม จงฝึกการเปลี่ยนข้อสันนิษฐานของเราให้กลายเป็นคำถามปลายเปิด ที่เน้นความอยากรู้อยากเห็นแทน แทนที่จะสรุปว่า เขาทำแบบนั้นเพราะเขาเห็นแก่ตัว จงถามว่า เราอยากจะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจทำสิ่งนั้นในขณะนั้น การถามคำถามอย่างแท้จริง คือการแสดงความเคารพต่อความจริงของพวกเขา เสียงที่ 2 การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือ egocentric bias หรือ personalization คำพูดหลัก เขาอารมณ์ไม่ดีต้องเป็นเพราะเราทำอะไรผิดแน่ ๆ หรือการกระทำของพวกเขาทั้งหมดมีผลกระทบต่อเรา ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้ทำให้เราเชื่อว่าการกระทำของคนอื่น ส่วนใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับเราโดยตรง แม้ว่าความเป็นจริงคือ พวกเขาอาจกำลังจัดการกับความเครียด ปัญหาทางการเงิน หรือปัญหาส่วนตัวของตัวเองอยู่ก็ตาม การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางทำให้เราตัดสินผู้อื่นว่า เห็นแก่ตัว หรือตั้งใจทำร้าย เมื่อพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับเรา สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะเราไม่สามารถให้ความเห็นอกเห็นใจในปัญหาของพวกเขาได้ เนื่องจากเรากำลังมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกของเราที่ถูกกระทบ กลยุทธ์การท้าทาย การสร้างวงกลมความเป็นไปได้อื่น เมื่อรู้สึกว่าการกระทำของใครบางคนเกี่ยวกับเรา จงสร้างรายการความเป็นไปได้อื่นอย่างน้อย 3 ข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา เช่น พวกเขามีปัญหาสุขภาพ พวกเขาเครียดจากที่ทำงาน พวกเขาได้รับข่าวร้าย การบังคับตัวเองให้คิดถึงปัจจัยภายนอก ช่วยลดความเชื่อที่ว่าเราคือศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด เสียงที่ 3 ความคาดหวังแบบ ควรจะต้องที่ไม่ยืดหยุ่น คำพูดหลัก พวกเขาควรจะต้องเข้าใจว่าเราต้องการอะไรโดยที่เราไม่ต้องบอก หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ควรแสดงความรู้สึกอ่อนแอแบบนี้ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้มาจากกฎที่เข้มงวด และความคาดหวังที่ตายตัวเกี่ยวกับวิธีการที่ผู้อื่นควรประพฤติ เราตัดสินผู้อื่นอย่างรุนแรงที่สุด เมื่อพวกเขาไม่เป็นไปตามกฎที่เราตั้งไว้ในใจ สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะมันทำให้เราไม่มีความยืดหยุ่น และขาดความอดทนต่อความแตกต่าง หรือข้อบกพร่องของผู้อื่น เราจะรู้สึกหงุดหงิด โกรธ หรือผิดหวังอย่างรวดเร็ว แทนที่จะยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น กลยุทธ์การท้าทาย การเปลี่ยนจากควรจะต้องเป็นอยากจะเลือก เมื่อเราตัดสินใครบางคนด้วยคำว่า ควรจะต้อง จงถามตัวเองว่า นี่คือความคาดหวังของเราหรือว่าเป็นความจริงที่เป็นสากล แล้วเปลี่ยนเป็น เราอยากจะเลือกให้ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะทำแบบนั้น การเปลี่ยนจากกฎตายตัวมาเป็นความปรารถนาในการกระทำช่วยให้เราตอบสนองด้วยความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น เสียงที่ 4 ความผิดพลาดในการให้เหตุผล หรือ fundamental attribution error คำพูดหลัก พวกเขามาสายเพราะเป็นคนไม่มีรับผิดชอบ ตัดสินจากนิสัย แต่เรามาสายเพราะแต่รถติด ตัดสินจากสถานการณ์ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ นี่คือความลำเอียงที่พบบ่อยที่สุด เรามีแนวโน้มที่จะตัดสินพฤติกรรมเชิงลบของผู้อื่นว่าเกิดจากลักษณะนิสัยถาวร เช่น ขี้เกียจ ไม่รอบคอบ แต่เมื่อเราทำผิดพลาดแบบเดียวกัน เราจะให้เหตุผลว่าเกิดจากสถานการณ์ภายนอก เช่น ป่วย เครียด อุปสรรค สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะมันทำให้เกิดมาตรฐานสองมาตรฐานที่ไม่ยุติธรรม เราไม่เคยให้โอกาสผู้อื่นในการอธิบายสถานการณ์ของพวกเขา กลยุทธ์การท้าทาย การสลับบทบาท เมื่อตัดสินการกระทำของผู้อื่นว่ามาจากนิสัยไม่ดี จงฝึกที่จะถามตัวเองว่า ถ้าเราทำสิ่งนี้ สิ่งที่เราต้องการให้คนอื่นเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของเราคืออะไร การบังคับตัวเองให้ใส่ปัจจัยสถานการณ์เข้าไปในการตัดสินผู้อื่น ช่วยสร้างความเห็นอกเห็นใจ และความยุติธรรม เสียงที่ 5 การตีความแบบขาวดำในพฤติกรรม All or Nothing Behavioral Judgment เขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ดังนั้นเขาจึงเป็นคนไม่ดี หรือ คนนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นเราไม่ควรไว้ใจเขาอีกเลย ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้ทำให้เรากำหนดนิยามของคนทั้งคนจากพฤติกรรมเพียงครั้งเดียว ความผิดพลาดเล็กน้อยจะถูกนำมาขยาย และใช้เพื่อตัดสินภาพรวมทั้งหมดของพวกเขา เราจะไม่ยอมรับว่าคนเราสามารถมีความซับซ้อน และสามารถทำผิดพลาดได้ในบางครั้ง แต่ก็สามารถทำสิ่งที่ดีอื่น ๆ ได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะมันทำให้เราปฏิเสธโอกาสในการให้อภัยและการเติบโต เราปิดประตูใส่ผู้คนเมื่อพวกเขาไม่สมบูรณ์แบบตามที่เราคาดหวัง กลยุทธ์การท้าทาย การค้นหาหลักฐานของความดี เมื่อตัดสินใครบางคนอย่างรุนแรง จงบังคับตัวเองให้สร้างรายการความดี หรือความสำเร็จอย่างน้อย 3 ข้อ ที่คนคนนี้เคยทำ จงตอกย้ำว่า การกระทำของเขาในสถานการณ์นี้ไม่ดี แต่สิ่งนั้นไม่ได้หมายถึงตัวตนทั้งหมดของเขา การรับรู้ถึงพื้นที่สีเทาช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าโดยรวมของบุคคลนั้น เสียงที่ 6 การติดป้ายถาวร Global Labeling เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว หรือพวกนั้นเป็นพวกผู้ขี้เกียจ ใช้คำที่สรุปตัวตน ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้ใช้คำที่เป็นป้ายชื่อแบบถาวรและเชิงลบ เพื่อสรุปตัวตนของผู้อื่น แทนที่จะอธิบายพฤติกรรม เช่น เขาแสดงพฤติกรรมเห็นแก่ตัวในสถานการณ์นี้ เราจะใช้คำตัดสินตัวตนที่รุนแรง การติดป้ายเป็นการปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของพวกเขา และทำให้เราไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของการกระทำนั้น สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะการใช้ป้ายชื่อที่รุนแรงทำให้เกิดการแบ่งแยก us versus them และทำให้เรารู้สึกชอบธรรมที่จะปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความดูถูก กลยุทธ์การท้าทาย การเปลี่ยนจากเป็น เป็นทำและรู้สึก จงเปลี่ยนจากการใช้คำตัดสินตัวตน เป็นการอธิบายพฤติกรรมและความรู้สึกแทน แทนที่ เราสังเกตเห็นว่าเขาทำสิ่งที่ ลักษณะพฤติกรรม ในสถานการณ์นี้ ซึ่งทำให้เรารู้สึก ความรู้สึก การอธิบายพฤติกรรมทำให้เกิดช่องว่างสำหรับการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่การติดป้ายปิดกั้นทุกสิ่ง เสียงที่ 7 การเปรียบเทียบเชิงบั่นทอน destructive comparison คำพูดหลัก ถ้าเราทำได้ทำไมพวกเขาถึงทำไม่ได้ หรือถ้าเรามีปัญหามากกว่า พวกเขาไม่ควรบ่นนะ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้ใช้ความสำเร็จ ความสามารถ หรือความอดทนของเราเองเป็นไม้บรรทัดในการตัดสินผู้อื่น การตัดสินประเภทนี้มักจะมีรากฐานจากความต้องการที่จะรู้สึกเหนือกว่า หรือยุติธรรมในความทุกข์ทรมานของเราเอง การเปรียบเทียบเชิงบั่นทอนทำให้เราไม่สามารถให้ความเห็นอกเห็นใจในความยากลำบากของผู้อื่นได้ เพราะเราจะตัดสินว่าปัญหาของพวกเขาเล็กกว่า หรือสมควรได้รับสิ่งนั้น สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะมันทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวในตัวผู้ถูกตัดสิน และสร้างความขุ่นเคือง กลยุทธ์การท้าทาย การใช้ความหลากหลายของความท้าทาย จงเตือนตัวเองว่าความท้าทายของทุกคนต่างกัน และความทุกข์ทรมานไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ ความทุกข์ทรมานของใครบางคนไม่ได้ทำให้ความทุกข์ทรมานของเราเล็กลง และความสามารถของเราไม่ได้ทำให้ความพยายามของพวกเขาลดลง จงเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบไปสู่การชื่นชมความกล้าหาญของพวกเขา ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายของตัวเอง สิ่งที่ 8 การกรองเชิงลบ Mental Filter on Others คำพูดหลัก เขาอาจจะทำสิ่งที่ดีอยู่บ้าง แต่การกระทำที่ไม่ดีของเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เสียงนี้คือการใช้ฟิลเตอร์เชิงลบในการมองผู้อื่น เราจะมองข้ามความพยายาม ความเมตตา หรือความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ของพวกเขา และโฟกัสเฉพาะความผิดพลาด หรือข้อบกพร่องของพวกเขาเท่านั้น การตัดสินแบบนี้ทำให้เรามีภาพที่ไม่สมดุลของบุคคล ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความดีโดยรวมที่พวกเขามีได้ สิ่งนี้ปิดกั้นความสัมพันธ์ เพราะมันทำให้เราปฏิเสธที่จะให้เครดิตกับความพยายามของพวกเขา ซึ่งก็จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้รับการมองเห็นอย่างแท้จริง กลยุทธ์การท้าทาย การค้นหาข้อดีที่ซ่อนอยู่ เมื่อเรารู้สึกตัดสินใครบางคน จงจงใจค้นหา3สิ่งที่เราชื่นชม หรือ3สิ่งที่พวกเขาทำได้ดีในปฏิสัมพันธ์ของเราในล่าสุด การฝึกให้สมองค้นหาหลักฐานที่เป็นกลางและบวก เป็นการบังคับให้เราถอดฟิลเตอร์เชิงลบออก และมองเห็นบุคคลนั้นอย่างสมบูรณ์มากขึ้น สรุป การเปลี่ยนจากการตัดสินไปสู่การสร้างความเข้าใจ การตัดสินผู้อื่นไม่ใช่สัญญาณว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่มันเป็นสัญญาณว่าเรากำลังใช้กับดักทางความคิด เพื่อทำให้โลกรอบตัวเราดูง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นเท่านั้น การพัฒนาความสามารถในการให้เกียรติความรู้สึกของคนอื่น ต้องเริ่มต้นจากการจัดการเสียงวิจารณ์ในหัวของเราเองก่อน ขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุดคือ การปลูกฝังความอยากรู้อยากเห็นเป็นนิสัย เมื่อเสียงใดเสียงหนึ่งใน 8 เสียงนี้ดังขึ้น จงเปลี่ยนจากการออกคำตัดสิน มาสู่การตั้งคำถามที่เน้นความเข้าใจแทน เช่น ความจริงที่เป็นกลางของสถานการณ์นี้คืออะไร การท้าทายเสียงที่ 4 5 และ 8 ความเป็นไปได้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราคืออะไร การท้าทายเสียงที่ 1 และ 2 ถ้าเราอยู่ในรองเท้าของเขา โดยมีประสบการณ์ทั้งหมดของเขา เราจะรู้สึกอย่างไร การท้าทายเสียงที่ 3 6 และ 7 การตัดสินคือการจบการสนทนาในใจของเราเอง แต่การให้เกียรติความรู้สึกของคนอื่นคือการเริ่มต้นการสนทนาอย่างแท้จริง การฝึกฝนนี้เป็นวินัยที่ต้องทำทุกวัน และผลตอบแทนคือความสงบภายใน และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจมากขึ้นค่ะ